สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปลวนแปล มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฉัตรมณีจันลือชัย เกิดที่อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรของคุณครูวิไลและคุณครูบุญนำจันลือชัย ดิฉันจบป.4 ที่โรงเรียนเจริญวุฒิวิทยา แล้วก็จบป.7 ที่โรงเรียนกฤษณวิทยา แล้วก็มศ.3 กฤษณวิทยาที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็จบการศึกษาสูงสุดคือมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ดิฉันเริ่มรับราชการครั้งแรกใน เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2517 ที่โรงเรียนสกลราชสาขากุสุมานค่ะ และย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลในปีพ.ศ. 2520 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ชีวิตครอบครัวโสดค่ะ โสดสนิทจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ แล้วก็จะโสดตลอดไป สำหรับหน้าที่ในด้านการงานนะคะ ต้องมีความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของตัวเองและอาชีพของตัวเองค่ะ สิ่งที่คาดหวังมากที่สุดก็คือ อยากให้เด็กสกลราชของเรามีวินัย มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองมากกว่านี้ ขอให้ครูสกลราชทุกคนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องเอาอะไรให้อาจารย์ระยงก็พูดคนเดียวก็พอ ดิฉันขอขอบคุณความเป็นสกลราชนะคะ ที่ฉันใช้ชีวิตในการทำงานอยู่ที่นี่ 30 กว่าปี เราได้รับสิ่งดีๆจาก ครูสกลราชทุกๆท่านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ